ถ้าพูดถึงคดีฮั้วสว ซึ่งกำลังเป็นประเด็น ทางการเมืองอยู่ในขณะนี้ ก็ต้องยอมรับว่าพรรคภูมิใจไทย กำลังตกอยู่ในหมู่บ้านกระสุนตก ถนนทุกสาย ที่เกี่ยวข้องกับคดีฮั้วสว ก็จะพุ่งเป้ามาที่ พรรคภูมิใจไทย จากกรณีที่กกต.และ ดี เอส ไอ ได้ออกหมายเรียกสวกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าสวสายสีน้ำเงิน ออกมาชี้แจง ข้อกล่าวหาเป็นล็อตล็อต รอบแรก ยี่สิบสอง คน รอบที่สอง ยี่สิบสอง คนและรอบที่สาม สิบเอ็ด คน จนล่าสุด มีการออกหมายเรียก ไปยังบุคคล ที่เกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยจำนวน สิบ คน ซึ่งเป็นทั้งรัฐมนตรี ในปัจจุบันอดีตรัฐมนตรี นายกอบจ.นครศรีธรรมราช สว ที่เคยเป็น ผู้สมัครสสในนามพรรคภูมิใจไทย แล้วก็ บุคคลที่เกี่ยวข้อง กับสว ชุดนี้ ซึ่งทั้งหมดก็เป็นคนที่อยู่ในเครือข่ายพรรคภูมิใจไทยทั้งสิ้น จึงเห็นว่ากระบวนการ สืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงคดีฮั้วสว กำลังคืบคลาน เข้ามาถึง พรรค ภูมิใจไทยอย่างปฏิเสธไม่ได้ จนพรรคภูมิใจไทย ต้องนำเอาประกาศ ของพรรคที่ลงนามโดยนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรค ห้ามไม่ให้สส รัฐมนตรีกรรมการบริหารพรรคเข้าไปยุ่งเกี่ยว กับ การเลือกตั้งสว เพื่อนำมาเป็นเกราะ ป้องกันข้อกล่าวหาว่า พรรคภูมิใจไทยรู้เห็นเป็นใจ ส่งเสริมให้ สมาชิกพรรค ไปยุ่งเกี่ยวกับการ เลือกตั้งสว แต่ว่าในข้อเท็จจริงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง การนำเอาประกาศของพรรคภูมิใจไทยขึ้นมา ก็เพื่อแสดงเจตนาให้เห็นว่าพรรคไม่ได้ยุ่งเกี่ยว แต่ว่าในข้อเท็จจริงถ้าพยานหลักฐาน ที่กกต.และ ดี เอส ไอ นำสืบไปถึงพรรคภูมิใจไทย ก็เป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการ ไปตามกฎหมาย ในขณะเดียวกันก็มี คุณณัฐพรโตประยูร ได้เคลื่อนไหว ยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคภูมิใจไทย โดยอ้างเรื่องพยานหลักฐาน มีครบ ซึ่ง คุณอนุทินก็ได้เคย แสดงความเห็นไปแล้ว ว่าไม่สนใจไม่ให้ราคา และก็ ไม่ให้ความสำคัญ จนล่าสุด นางกุสุมาวตีสิริโกมุต อดีตผู้สมัครสว ออกมายื่น ต่อศาลเพื่อ ยุบพรรค ภูมิใจไทย โดยอ้างว่ามีพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทย ชัดเจน ตั้งแต่คุณอนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคและนายชัยชนกชิดชอบ เลขาธิการพรรค เมื่อปรากฏข่าวชัดเช่นนี้ พรรคภูมิใจไทยอยู่นิ่งไม่ได้ก็ออกมาเคลื่อนไหว ตอบโต้และ ฟ้องดำเนินคดี ต่อ นางกุสุมาวตีสิริโกมุต แล้วก็มี ประเด็นวิวาทะกัน เกิดขึ้นมากมาย หลายคนอาจจะตั้งข้อสังเกต ว่าการที่นางกุสุมาวตีออกมาเปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริงเช่นนี้ และพรรคภูมิใจไทย ดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทใส่ร้าย พรรคภูมิใจไทย เป็นการฟ้องเพื่อ ปิดปากทางการเมืองหรือ ฟ้องเพราะถูกใส่ร้ายจริงๆ ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของพรรคภูมิใจไทยที่จะฟ้องได้ ปกป้องตัวเองในขณะเดียวกัน นางกุสุมาวตีก็สามารถที่จะนำเอาพยานหลักฐานที่อ้าง มาพิสูจน์ ว่าเป็นข้อเท็จจริงเช่นไร เพราะถ้าเป็น ข้อเท็จจริงและมีพยานหลักฐานชัดเจน พรรคภูมิใจไทย ก็อาจจะถูก ยุบพรรคได้ซึ่งทั้งหมด ก็ต้องไปพิสูจน์ที่ศาลยุติธรรม แต่ว่าปรากฏการณ์ของคดีฮั้วสว ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ น่าจะมีอยู่สามปรากฏการณ์ชัดๆก็คือหนึ่ง ประชาชนทั้งประเทศ ประชาชนส่วนใหญ่เชื่อ ว่าการเลือกตั้งสวที่ผ่านมา มีการฮั้วมีการบล็อกโหวต แล้วก็ การได้มาซึ่งไม่มี การชอบมาพากล รวมไปถึงเชื่อว่า พรรคภูมิใจไทย มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย นี่เป็นความเชื่อของ คนทั้งประเทศ สอง กรมบังคับกรม สอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ เคลื่อนไหวเจาะหาข้อมูลพยานหลักฐาน ซึ่งมีพยานหลักฐานจำนวนมากปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆ ตั้งแต่พยานบุคคลพยานเอกสารเส้นทางการเงิน สถานที่ เส้นทางเบอร์โทรศัพท์ ยิ่งคุยยิ่งเจอ ยิ่งค้นยิ่งพบ ซึ่งอาจจะลุกลาม ใกล้ไปถึงกับพรรคภูมิใจไทยได้ สาม คดีฮั้วสวครั้งนี้เป็นความขัดแย้งทางการเมือง ระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงิน หรือที่พูดกันว่าระหว่าง ชิงเหลี่ยมทางการเมืองระหว่างพรรคเพื่อไทย กับพรรคภูมิใจไทย ซึ่งทั้งสองพรรคห้ำหั่นกันห้ำหั่นทางการเมือง และก็ในที่สุด อาจจะเกิดการเกียเสียทางการเมืองหรือฮั้วทางการเมืองประสานประโยชน์ทางการเมืองได้ คดีก็อาจจะยุติ แต่ถ้าหากว่าเป็นกระแสสังคม เชื่อว่า สังคมส่วนใหญ่เห็นว่าสวชุดนี้ ได้มาโดย มีตำหนิ หรือไม่โปร่งใส ก็ควรที่จะยกเลิก ทั้งชุด เพื่อเลือกตั้งใหม่ แต่ถ้าฮั้วกันได้ก็อาจจะมีสวกลุ่มหนึ่ง ประเภทปลาซิวปลาสร้อยสังเวย คดีนี้เพื่อไม่ให้สังคมถูกกล่าวมากล่าวหาว่า คดีเป็นมวยล้มต้มคนดู พอนรอดูว่าคดีฮั้วสว จะมี การชิงไหวชิงพริบหักเหลี่ยมกันหรือจะพบ จุดจบอย่างไรกันครับ